สวัสดีครับ วันนี้ผมช่อง Eoirndaime Channel นะครับ คือวันนี้เป็นวันที่พิเศษสำหรับผมมากเลยเว้ย เราจะเปิดตัวน้องส้มจี๊ด โอ้โห วันนี้ผมจะพาไปหาน้องส้มจี๊ดกันเว้ย แต่ตอนนี้เอิร์นมันไม่อยู่บ้านพอดี เสร็จผมนี่ครับ ไปออกนอกบ้านไปหาสาวๆ หาน้องส้มจี๊ดดีกว่า ไปเลยเว้ย เราไปหาน้องส้มจี๊ดกัน ทุกคนนี่ครับ เปิดตัวน้องส้มจี๊ดเป็นทางการนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะส้มจี๊ดค่ะ
นี่เป็นไงส้มจี๊ดของผมสวยมากทุกคน <laughs> แต่วันนี้เดี๋ยวพี่อ่ะจะพาส้มจี๊ดไปหาเอิร์นกัน
ใช่
แต่พี่ไม่รับประกันนะว่าจะโดนอะไร
นั้น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดตัวกับเอิร์นกัน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรนะ แต่ผมรับประกันเลยว่ามันต้องโดนแน่ๆต้องโดนแน่ๆทุกคนทำใจไว้ก่อนแล้วกันนะ
ได้ได้ได้ <laughs> จะโดนไล่ออกจากบ้านหรือเปล่า
โอ้ย ไปเดี๋ยวเราไปหาเอิร์นกัน นี่ไว้ทุกคน ผมจะเปิดตัวแฟนใหม่ของผม นี่น้องส้มจี๊ดไปไปน้อง
จะดีเหรอพี่
เออเข้าไปข้างในเลยสวัสดีพี่เอิร์นด้วยนะ
สวัสดีค่ะพี่เอิญใครอ่ะ
ก็ส้มจี๊ดไง ก็มาเยี่ยมพี่เอิร์นไม่ได้หรอ ก็น้องส้มจี๊ดไง เอ้าเอิร์นเป็นไรอ่ะ โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย
เห็นไหมพี่คิวบอกแล้วพี่เอิญเดินออกไปเลยอ่ะทำยังไงอ่ะทีนี้พี่อ่ะไปง้อพี่เอิญเลยพี่มายืนอะไรทำอะไรตรงนี้
เออเดี๋ยวพี่ไปง้อ เดี๋ยวให้มันทำใจก่อนแป๊บนึง มันไม่ฟังพี่เลยว่าส้มจี๊ดเป็นใครอ่ะมาจากไหนมาทำไมมันไม่ฟังเลย เอางี้เดี๋ยวให้ส้มจี๊ดไปพักผ่อนก่อนไปนอนอยู่บ้านก่อน เดี๋ยวส้มจี๊ดรอพี่อยู่บ้าน
โอเค
กลับบ้านก่อนแล้วกัน
ได้ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปรับ โอเค ไป
ไป
ทุกคน งานใหญ่ของพ่อบ้านอีกแล้ว เอาไงดีวะ คือผมอาจจะเล่นแรงไปใช่ไหม ผมอาจจะเล่นแรงไปจริงๆอ่ะทุกคน เอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะไปรับส้มจี๊ดมา มา มาเคลียร์ประเด็นนะว่า ว่ามันเป็น มันเป็นใครมาจากไหน หรือยังไงนะ เออ มันไม่ฟังผมเลยเมื่อกี้เนี่ย เศร้าอ่ะ เศร้าจริงนะเนี่ยเครียดมากเลยอ่ะ ยิ้มไม่ออก โอ้เล่นแรงเกินไปทุกคน ผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ คือผมอาจจะเล่นแรงเกินไป แต่อันนี้มันถ้าเข้าใจนะมันคือการแกล้งนะ ผมไม่ได้จะอะไรเลย มันคือการแกล้งจริงๆ ไม่ได้มีอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปรับส้มจี๊ดตั้งแต่เช้าเลยว่า ว่ามัน ว่ามันเป็นมายังไงหรือยังไง มาให้เอิญมันรับฟังผมหน่อย ไปทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้า เหนื่อยมากแล้ว ไป ทุกคนนี่ผมก็มาหาที่พักของส้มจี๊ดกันเป็นวันที่สองแล้วนะ วันแรกผมก็โดนมาหนักเหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาส้มจี๊ดกันส้มจี๊ดมานี่หน่อย นี่ส้มจี๊ดมาแล้วเป็นไงบ้าง
นี่พี่รู้ปะใน
ฮะ
TikTok อ่ะมันมีดราม่าเรื่องพี่เต็มเลยอ่ะ
ทำไม
ทำไงอ่ะ
เยอะเลยอ่ะโอ้โห
อืม
โคตรเยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้พี่จะพาส้มจี๊ดไปเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
อือฮึ
คือวันแรกเราไปใช่ไหมเราโดนด่าเพราะว่าเออไม่ฟังเราเลย เออมันไม่ได้ฟังเราเลยเดี๋ยววันนี้เราจะให้เปิดให้น้องส้มจี๊ดไปเปิดตัวว่าส้มจี๊ดมันเป็นใครมาจากไหนหรือยังไง มาดีมาร้ายอันนี้ก็ว่ากันไป จะโดนไม่โดนนี่ก็รับชะตากรรมนะพี่ไม่รู้
โอเค
ไป
นิดนึงก็กลัวอยู่นะ
ไปเลย นี่นะทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านของผมแล้ว รู้ปะเนี่ยว่าทำให้ครอบครัวแตกฉานเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นพี่ล้อเล่น
ทำไม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสารภาพความผิดกันทั้งคู่นะนี่นี่พี่จะบอกก่อนว่า
ได้
เอาเอาเก็บไว้ แอบไว้ ทำไมรู้ปะ
ทำไมอ่ะ
เออจะมาฟาดหนูไง เอาแอบก่อนคือเข้าไปเนี่ยเตรียมตัวเลย เข้าไปเนี่ยเตรียมตัวโดนเลย ไปทุกคน อันนี้เข้ามา ไอ้โป้ ไอ้คนบอก เต็งแอบถ่ายอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิปนี้ลง TikTok ไปไปเข้าไปเลย พี่รักพี่รักนี่ดิเอิญ เอาเอา เฮ้ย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  อะไร
รีบไปไหนเข้ามา
ใจเย็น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 
เข้ามา เข้ามา
ค่อยๆคุยกันค่อยคุยกัน
ถ้ากล้าเข้ามาขนาดนี้ก็เข้ามา
อะไร
เข้ามาเลย
ค่อยๆคุยกัน
ใครเข้ามา
อันนี้บอกก่อนบอกก่อน อันนี้ไม่ใช่ส้มจี๊ดไม่ใช่ส้มจี๊ดเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอันนี้
ทำไม ไม่ใช่ส้มจี๊ดอะไรเมื่อวานมึงบอกว่าส้มจี๊ด
ไม่ใช่เขา
บอกว่ามาหวัดดีกูอยู่ไง
เขาแกล้งเขาแกล้งเล่นอันนี้เป็นทีมงานที่จะมาถ่ายทำ YouTube ด้วยกันเป็นทีมงาน ไม่ได้อะไรเลยเออเป็นทีมงานเนี่ยเอาแนะนำตัว
ทีมงาน ทีมงานที่อยู่ใน YouTube
ใช่ใช่ที่ช่องเอิร์นไดเม่นะ
เกินไปไหมคิวบอกกันนิดนึงบอกกันบ้าง
ก็เล่นกันเฉยๆแกล้ง แนะนำตัวเลย
ชื่ออะไร
ชื่อหมิวค่ะไม่ได้ชื่อ
ชื่อหมิวไม่ใช่ส้มจี๊ด
ไม่ได้ชื่อส้มจี๊ด
แล้วไปเล่นกับมันทำไมทำไมไม่บอกพี่ก่อน ตลกเหรอฮะตลกคราวหน้าก็มาเตรียมกับกูหน่อย กูจะได้รู้สึกดี มึงมาเล่นอะไรแบบนี้คิวมันใช่เรื่องไหม สรุปหนูเป็นทีมงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นที่พี่คิว พี่คิวไปหามาเหรอ
ใช่ค่ะ
คิวบอกเอิญบ้าง บอกเอิญบอกเอิญ
ก็บอกไง
ว่าน้องเป็นทีมงาน ไม่คิวต้องบอกตั้งแต่แรกหรือว่า
ไม่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ทีมงานเซอร์ไพรส์ทีมงาน
เซอร์ไพรส์ทีมงานอะไร
ไม่เซอร์ไพรส์เอิญไง
มึงเซอร์ไพรส์กูเลย
ทีไงทีมงานทีมงาน
น้องรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องมาทำงานกับพวกพี่
รู้ค่ะ
ยาวๆ งั้นก็แปลว่า
ยาวๆเลยแหละ
อืม อืม
โอ้เจ็บ
ก็มึงกะล่อนเจ้าชู้แบบนี้บอกอันนี้เนาะ
อะไรกูไม่เคยมีแบบเจ้ามือที่สามแล้วกูบอกให้
เอา อัดกล้องอีก
กูบอกกูแกล้งไง
เข้ามา
ก็แกล้งไง
ไม่เห็นกูเป็นตัวตลกแล้วมึงจะโดนฟาดจริงๆทีเนี้ย
ขอโทษครับ
น้องพี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกอันนี้จริงอะถ้าพี่คิวบอกพี่เอิญพี่เอิญก็จะไม่ได้เป็นคนแบบนี้ พี่อะอันพี่อะเคารพทุกคนถ้าคนไหนทำนิสัยไม่ดีกับพี่พี่ก็จะเป็นคนแบบนั้นแหละเช่นพี่คิวชอบแกล้งพี่ใช่ไหมอันนี้คือข้อตกลงสิ่งที่เราต้องคุยกันนะถ้าพี่คิวแกล้งพี่เอิญพี่เอิญก็จะบ่นจะด่าจะว่าแต่ถ้าพี่คิวแบบ เข้ามาแบบนี้พี่เอาจริงๆพี่โกรธนะเมื่อวานนี้พี่โกรธโกรธเรามากๆพี่อยากจะเอาแบบสากทุบหัวกระบาลแกจริงๆนี่พูดจริงๆนะไม่อันนี้หมายถึงว่าถ้าพี่ไม่รู้จริงๆไงถ้ามันมีมือที่สามจริงๆพี่โกรธมากพี่เสียใจมากพี่อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่เมื่อวานนี้พี่พี่เดินออกไปไม่ใช่อะไรพี่โกรธพี่เลยเดินออกไปพี่เลยเดินออกไปแล้วถึงถึงไม่ได้ฟังไงถ้าวันนี้เราไม่มาก็คือมันมันอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้แกเข้าใจใช่ไหมเออโอเคพี่รับรู้แล้วว่าแกคือทีมงานคือทีมงานต่อไปนี้ก็นะทำงานด้วยกันแบบมีความสุขแต่ก็แม่ไม่มีอะไรแบบว่าอย่ามากุ๊กกิ๊กกับแฟนพี่ก็พอนะ
ไม่มีหรอก
นี้
ไม่มีหรอก
อย่าเสียงสูงนะแกไปซัมติงอะไรกันหรือเปล่ารู้สึกแบบอือหือเสียงสูงเนาะใจอะไรมึงได้บ้างคิว
เขาก็อยู่ของเขา เขาผิดอะไร
มึงอย่าเยอะมึงอย่าเยอะอย่าเยอะให้มากถ้ามึงมากกว่านี้นะทีมงานที่มึงมีทุกคนกูจะไล่ให้ออกเลย
เขาไม่ได้มีอะไรเลย
นอกจากถ้าน้องทำตัวดีนะเดี๋ยวพี่จะเพิ่มโบนัสให้น้องนะโอเคไหม
ไอพี่พี่ก็เพิ่มให้ได้นะ
ต้องเพิ่มแล้ว <laughs> เขาจะเป็นคนดี
ทำ ทำตัวดีนะ
ได้
อย่าไปตามไอ้คิวมาก โอเคไหม
อะไรเขาทำอะไรให้
โอเค ไปแล้ว
โอเคครับทุกคนก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับคือก็ ผมก็เล่นผมอาจจะเล่นแรงเกินไปนะทุกคนนะผมก็อาจผมขอโทษทุกคนด้วยนะที่ทำให้ผิดหวัง แต่ผมผมก็คือผมก็แกล้งอย่างนี้ปกติแล้วอะบางคนก็อาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าไปเป็นความคิดส่วนบุคคลความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับทุกคนโอเคครับไว้เจอคลิปหน้ากันใหม่นะครับเพราะว่าผมจะแก้งานกับเอิร์นดี ขอเบาๆกว่านี้แล้วกันนะน้องพอดีพี่แบบดราม่าเยอะอะจริงด่าเยอะมาก เห็นที่ตกแล้วโอ้โหกูนี่โคตรเกลียด <laughs> โคตรเกลียดเลย ไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ที่รักที่รักมานี่ดิเอิญเอาเอาเฮ้ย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 อะไร ใจเย็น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 
พี่ไปไหนเข้ามา เข้ามาเข้ามา
ค่อยๆคุยกันค่อยคุยกัน
ถ้ากล้าเข้ามาขนาดนี้ก็เข้ามา
อะไร
เข้ามาเลย
ค่อยๆคุยกัน
ใครเข้ามา
อันนี้บอกก่อนบอกก่อน อันนี้ไม่ใช่ส้มจี๊ดไม่ใช่ส้มจี๊ดเดี๋ยวเพิ่งเข้าใจผิดอันนี้เป็น
ทำไม ไม่ใช่ส้มจี๊ดอะไรเมื่อวานมึงบอกว่าส้มจี๊ด
ไม่ใช่เขาเขาแกล้งเขาแกล้งเล่นอันนี้เป็นทีมงานที่จะมาถ่ายทำ
บอกเขามาหวัดดีกูยังไง
YouTube ด้วยกันเป็นทีมงาน ไม่ได้อะไรเลยเออเป็นทีมงานเนี่ยเอาแนะนำตัว
ทีมงาน ทีมงานที่อยู่ใน YouTube
ใช่ใช่ช่องเอิร์นไดเม่นะ
เกินไปไหมคิวบอกกันนิดนึงบอกกันบ้าง
ก็เล่นกันเฉยๆแกล้งแนะนำตัวเลย
ชื่ออะไร
ชื่อหมิวไม่ใช่ส้มจี๊ด
แล้วไปเล่นกับมันทำไมทำไมไม่บอกพี่ก่อน ตลกเหรอฮะตลกเข้าหน้าก็มาเตรียมกับ